สวัสดีครับ ผมลุงหลอด FC มื้อนี้มาเบิ่งหางภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายครับ มื้อนี้มาสองบั้งครับ
แล้วสิเอาเพิ่นอยู่บ่
กำลังมัดหางอยู่ครับ
นำไปเขาสั่นบ่ต้อง
มื้อนี้มาสองบั้งครับ
บ่โดนมานาน FC ไทยของท่าน เต็มสนามแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ ต้มหางล้างงูรอเลยนะครับ สำหรับผู้ท่านได้สมัครนะครับ ผู้ท่านได้เสียค่าสมัครเด้อ มาสมัครที่เวลางานกุหลาบแดง บ่ได้สมัครนะครับ
บ้านนี่ไปอยู่เด้อ อ๋อ บ้านนี่เพิ่นได้ออก
หางเอาปีศาจนะครับ กับกุหลาบแดง แดงที่
ครับ ภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายครับ
สอสมชาย
อิหยังอยู่
แต่อีกบั้งหนึ่งก็คือกันครับ แต่ว่าใช้ทีมงานสายัณการเกษตรครับ
สามเจ็ดกีฬาสมัคร
ก็สืบเอาเองครับว่ามันเป็นคู่กันบ่ครับ เพราะว่าคล้ายๆ กันครับ
สองด้วยกันนะครับ
มาซอยลุ้นซอยเชียร์กันครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ
ใช่จะประสานทางกองในการให้ เอาผู้เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับ ย่างไปเบิ่ง จากสามออกไป พบปะทักทาย อาจจะเป็นร้านนะครับ
กำลังเตรียมตัวครับ ทั้งสองบั้งเลยครับ
มาหน้าเบิ่งกัน
ครับ กำลังติดเหลื่อมครับ กระดาษเหลื่อม
เอาหลายนะครับ
กำลังมัดหางครับ
ฮู้หลายก็เสียหลายพี่น้อง
<laughs> ฮู้หลายเสียหลายครับ
เสียหน่อย
ฮู้หลายเสียหน่อยครับ
ไล่อย่างเดียวนะครับ
<laughs> รอลุ้นกันครับ ว่าสิโชคสิหมานจั่งใดครับ เป็นกำลังใจให้นายช่างครับ อาจารย์ช่างเพิ่นสู้ทุกบั้งครับ มาลุ้นกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ
นะครับ